ก็ให้เข้าตีเมืองศรีโสพลโดยผ่านทางอรัญญประเทศในจังหวัดสระแก้วในปัจจุบัน ทีนี้แหละผมจะมาโฟกัสเล่าถึงกองทัพบุรพา เพราะว่าสมรภูมิบ้านพร้าวเนี่ยเป็นภารกิจของกองทัพบุรพารับผิดชอบ กองทัพบุรพาเนี่ยตั้งกองบัญชาการอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี มีทหารในสังกัดหลายกองพลได้แก่ กองพลพระนคร กองพลลพบุรี กองพลปราจีนบุรี กองพลวัฒนานคร กองพลจันทบุรี แผนการรบของกองทัพบุรพาก็คือ ให้กองพลวัฒนานคร รักษาพื้นที่อรัญญประเทศและเป็นกองหนุน ให้กองพลพระนครเนี่ยอยู่ทางด้านทิศเหนือของกองพลวัฒนานคร ส่วนกองพลลพบุรีให้อยู่ทางด้านทิศใต้ โดยให้กองพลลพบุรีเนี่ยบุกผ่านอรัญญประเทศไปเข้าตีปอยเป็ด เข้าตีศรีโสพล เข้าตีพระตะบอง กองพลพระนครเนี่ยให้บุกจากทางด้านอรัญญประเทศไปทางบ้านพร้าว เพื่อนัดพบกับกองทัพอีสานที่จะรุกมาทางด้านสุรินทร์ ส่วนทางด้านกองพลจันทบุรีเนี่ยให้ทำการเข้าตีที่เมืองไพลิน ไปบรรจบกับกองพลลพบุรี